พี่จะดูอะไรก็รีบดูนะตอนนี้คิวยังได้อยู่นะพี่ เรียบร้อยจริงพี่เนี่ย
อาจารย์ครับเออผมต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่มาใช้สถานที่ของเรานะครับมาตั้งสำนักเพื่อจะได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาปลดทุกข์ที่เขามีปัญหาชีวิตผมก็มีปัญหาชีวิตอยากให้อาจารย์ได้ช่วยหน่อยนะครับ
แล้วรู้ไหมอาจารย์อะไรเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
อาจารย์เป้ง อาจารย์อะไรอะ
เป้งไหนอาจารย์คง
โอ้คงไหนฮะ
คงยังไม่ส่างมั้ง
อ่า
คงเฉยๆ
เออคืออาจารย์ครับคือผมเนี่ยมีปัญหาก็คือผู้หญิงอะเขาไม่ค่อยสนใจผมไม่อยากให้มีผมเนี่ยให้ดูมีเสน่ห์แล้วแบบเป็นที่ต้องตาของเพศตรงข้ามของผู้หญิงอะไรประมาณนี้ครับ
อาจารย์นี่ สีพึ่งของเขาไม่ธรรมดา
เหรอ
ปะโถขนาดอาจารย์ที่อาจารย์ให้ใครไปที่ดีดไปไง
ให้ลูกศิษย์ไปจีบใครก็ไม่มีใครสนใจให้สีพึ่งไปอยากจะได้ผู้หญิงคนไหนให้ดีดใส่เลย
โอ้
ดีดปุ๊บตามถึงบ้าน
โอ้ยอันนี้อยากได้แบบเนี้ย
ไอเด็กก็ไปลองของเลย
เป็นอาจารย์
ผู้หญิงอยู่ตรงนี้เลย ดีดเป๊ะผู้หญิงหลบ ไปโดนเอาหัวรถเมล์เข้า ขับชนบ้านไปเลย
ไอ้แบบนี้ไม่เอาหรอกครับ
อาจารย์ ลงคาถาหน่อย
อ่ะพูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่ามาตั้งสถานที่มาหลอกคนนั้นคนนี้
ครับผมผมเจอพวกหลอกๆมาเยอะแล้วครับ
ของจริงนะไม่ต้องพูดเยอะ
ครับ
ไม่ต้องไปบอกใครนะ
ครับ
รู้กันแค่ในนี้พอ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
ยตาอันนี้เห็นเห็นจ้าๆเลยโอ้โหอาจารย์ขออีกสักครั้งได้ไหมครับเมื่อกี้แบบดูไม่ทันจริงๆครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย
อาจารย์สิบนาที
เอาเป็นวิก่อนได้ไหม มึงไปเอาเป็นนาทีเลยเหรอครับเมื่อกี้เส้นเลือดกูยังปูดเลยไม่เห็นไง
อาจารย์ครับขอแบบเป่ากระหม่อม
ได้ได้
คาถาทีเด็ดเลย
อ่าเอามานะ อะไรกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเหรอฮะ
อ๋อ
นี่มึงอุปโลกอะไรนะ
อ๋อมันตื่นเต้นนะฮะมันตื่นเต้น
เออ โอปะพะมุ ตุเมโหนตุปะ
โอ้ย
ปะ
อาจารย์ครับ เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ไอ้หนูไอ้หนูเพิ่งกลับจากสวิตเหรอลูก
ครับผมผม
นี่เศษเลยขาวๆหิมะไปอ่ะ
ใช่ครับผมเพิ่งลงเครื่องฮะเพิ่งลงเพิ่งลงเครื่องฮะ
ฮะ เพิ่งลงเครื่องเหรอ
ครับผมอาจารย์
เพิ่งลงเครื่องแต่เหมือนยังไม่ได้ลงแชมพูอะไรแล้วเราเนี่ย
ก็รีบก็รีบมาทำงานนะครับ
อ๋อได้ได้
ครับ อาจารย์
ปะสะปะตุปาราสาปะตุปะปาลาสะเมสารากวามาปะเพราปาสารุปาราภาเรมาเซสาปาโสปา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับอาจารย์
ฮะ
บ้าใช่ไหมครับ
เฮ้ยคาถาอาจารย์เขา
เฮ้ยพูดอย่างนี้
อ๋อ โอ้
หลอยเลยอาจารย์หลอยเยอะโอ้ยสาธุ
ลอย ขอบคุณเลย
อย่ามาลบหลู่อาจารย์ด้วย
ครับโหพอโอดแล้วลอย
อาจารย์อาจารย์เท่าไหร่ เอาเท่าไหร่อาจารย์ โอ้ น้ำว่านอัลมอนด์
โอเคโอเค
พี่อย่าลืมค่าครูอาจารย์นะ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
อาจารย์วันนี้มีมีสามเจ้าที่จะมาหา
อ่าสามคิวนะ
ใช่ครับอาจารย์ อ้าว
โอ้โห
พี่เมธาสวัสดีครับ
อาจารย์ว่า
สวัสดีสวัสดีครับ
ที่ลงคิวไว้จะหาอาจารย์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับพาเพื่อนมาด้วย
สวัสดีครับ ได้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 
น้องสาว
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แจ๊ดเมาทิพย์
สวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีไปสะปะโอ้สะมาเนี่ยนะสะ
อาจารย์อาจารย์ ยังไม่ใช่คิวน้องเขา
อ้าวเห็นปลีเข้ามาเหรอ
แนะนำเข้ามาก็เลยเข้ามาไหว้ก่อน
ยัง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 ฮะ
ค่ะ
อาจารย์ได้เลยด้าม
เฮ้ยอาจารย์อะไร
ไอ้ไอ้น้องน้องน้อง
อาจารย์ไม่ดูดฝุ่นอะไรเลย
พี่หลุยไม่เอาเวลาแต่งตัวไปฝากผมวะ ใช่ครับพี่
แล้วก็มีเรื่องอยากจะมาปรึกษาอาจารย์ด้วยฮะอาจารย์ช่วยทำพิธีหน่อย
ของจริงไม่ต้องพูดเยอะ
ครับ
ตำหนักเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครับ
ตำหนักเนี่ยของจริงอย่าบอกใครนะ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย สาธุสาธุ โอ้ย
คือผมมีปัญหาก็คือผมผมเป็นคนชอบดื่ม
อ่า
เวลาไลฟ์สดแล้วก็ดื่มอะไรเงี้ยแต่เมียไม่ค่อยชอบ
อืม อ้าวทำไมล่ะทำไมเขาไม่ชอบล่ะ
บอกว่าเอ้าทำไมอ่ะกำลังสร้าง feel นักร้องอะไรมา feel มันต้องมาอะไรเงี้ยเออบอกไม่ต้องเลยโหหาเรื่องดื่มไม่ได้ไปร้องเพลงอย่างเดียวเนี่ยไอ้แบนด์แรกไม่เท่าไหร่อ่ะพอเข้าแบนด์ที่สองเอาละเริ่มด่าคนเข้ามาคอมเมนต์
อ้าวออกทรงนักเลง
แต่ก็แซวนู่นแซวนี่มาผมก็ไม่ไหวครับผมก็ต้องด่าสวนไปแต่ก็ผมก็อยากกลับไปไลฟ์เหมือนเดิมฮะตอนนี้ไลฟ์ผมเมียสั่งปิดอยู่
กลับไปเถอะ
โอ้ยอาจารย์ผมหนีร้อนมาเพิ่งเย็นทำไมไล่ผมอย่างเงี้ย
อาจารย์ก็โดนเหมือนกัน
อาจารย์โดนด้วยเหรอ
ล่าสุดอาจารย์เผลอไปแจกกางเกงแฟนคลับไงโดนด่าตั้งแต่พิษโลกยังกรุงเทพเลย งานเมาไงแล้วใส่กางเกงในตัวเดียวเดินลงมาไงอาจารย์หนักกว่าหนูเยอะ กลับไปเถอะลูกไป
อาจารย์เขาอุตส่าห์มาหา
หยอกเล่น
ครับครับ
อ่าถ้างั้นไม่ยาก
ทำไงฮะอาจารย์
มันต้องใช้ของขลังช่วยแล้วเอาของขลังไป อืม
อาจารย์
ที่สองที่เขาส่งรูปมาใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
นี่แหละส่งรูปแล้วก็บอกว่าขอให้อาจารย์เป่าหัวคาถาท่องคาถาด้วย
อ่ารูปเมียเราคนนี้ใช่ไหมนี่คนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าโอเคนะเดี๋ยวอาจารย์ทำพิธีให้ท่องตามอาจารย์นะ
ครับ
อุปะ
อุปะ
โอเค
อันเดียว
โอ้ยคาถาอาจารย์มันไม่ต้องไปเยอะแยะอะไรอันนั้นเอามาเพื่อทำให้มันดูขลังอย่างนั้นนะที่พวกท่องยาวๆอะไรอย่างเงี้ยของอาจารย์เนี่ยแค่นี้
ผมกลัวจะไม่ขลังขออีกหน่อยไม่ได้เหรออาจารย์
อ่ะอุปะ
อุปะ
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 โอเคสมาลาตุสินาอามาสินาอานาลาสิโลปลาสิลาปาปาปาลาสิปา
อาจารย์ยาวไปผมท่องไม่ทันนะฮะ
ไม่ได้บอกให้ท่องอันนี้ตาท่องเอง เออสุปะ สูประตะสูตะโตตะโดดงดีโดดีดงสาปุสิปะสาลสิลอสิปปะละสิสปะละฮาริสมาโลสมาละละเซสปะละยาสมาลาเซลปะวุสะกุลสิกะปุระเซฮ่าฮ่าเฮเฮมาดูลิเกลาลาสะปะละเซมาสิละปะสิสะปะสะสิสะปะละ
วันนี้เสนอเรื่องอะไรอาจารย์
โอเคลูกอ่ะ ถือไว้
ฮะ ไอ้เนี้ย
เอาไปไว้ใต้หมอนเมียนะ
แล้วเมียเขาจะไม่รู้เหรออาจารย์
ก็ยัดอย่าให้รู้สิ
เวลาหนุนมันจะหนุนยังไงเลยนะมันก็รู้สิครับมันจานมันใหญ่จัดเลย
เรื่องมาเอาคืนนะ
เอ้ยโอ้อาจารย์ ถ้ามันดีจริงอะผมทำได้
อย่าว่าแต่ให้กินเลยพรุ่งนี้เตรียมตัวไว้ใต้หมอนเมียอีกวันเนี่ยเมียเองซื้อมาให้เป็นลังๆเผลอๆนั่งกินกับเองด้วย
เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะอาจารย์
อ่า
คุณครับ
อืมของอาจารย์
เคาะเคาะเคาะหัวหน่อย
อ๋อได้
กระดอกเคาะอะไรไปเลยฮะ
ได้ได้ลูกได้
ครับ
เฮ้ยของเข้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เอ่อจะไม่ไปท่อนแยกไปเลยนะ แต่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 ไม่มีท่อนอื่นเลย
อ๋ออันมันอยู่ทางนู้นเขาโอ้เห็นไหมของเข้าแล้ว
อ๋อ ครับ
รู้สึกว่าตาฉ่ำๆแล้ว ตาแดงๆแล้วลูกนะ
ได้ได้ครับโอ้ขอบคุณครับอาจารย์
โอเคโอเคโอเคได้ได้ลูกได้
ใต้หมอนนะอาจารย์นะ
อ่ะวางไว้ใต้หมอน
โอ้ยได้ของดีแล้วเว้ย
คนต่อไปมาครับผม
มึงเอาเนี้ยออกจากกุฏิกูไป
เป็นบุญจริงๆเลยอาจารย์ได้เจอกับอาจารย์เนี่ยโอ้โหตามตัวมานานแล้วอาจารย์อาจารย์เป็นไงบ้าง
อะไร นี่มานั่งเทียบอาจารย์มึงบ้าปะเนี่ย นี่อาจารย์
เอาเหรอ อ้าวอาจารย์เหรอ
นั่งล่าง ขอโทษ
เออมีอะไร
ผมเองก็
อืม
ติดตามอาจารย์มานานแล้วนะ อาจารย์เก่งนะเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์เนี่ยมาหากันให้เพียบเลยนะอาจารย์อาจารย์
อะไรอะไรเนี่ยนี่อาจารย์
ก็เป็นอาจารย์ไง
แล้วมันมาลูบหัวได้ไง
เอาก็นับถืออาจารย์นี่ไง
เออ
นั่งให้เรียบร้อย
เออนั่งก้มของไหว้อาจารย์ดีๆก้มกราบดีๆ
ก้มกราบที่ คุกเข่าแล้วก้มกราบ
มีสัมมาคารวะหน่อยเออ
ต่อหน้าน้อง
ไหว้ดีๆไหว้อาจารย์เร็ว
ก่อนไหว้ไปก่อน
ไหว้อาจารย์ ไหว้
ไหว้อาจารย์ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเออ ยังไงก็ต้องเคารพอาจารย์ไว้ก่อนสิเออ ก้มกราบดีๆ
ไหวไหวเออ
ศรัทธาศรัทธา ศรัทธาไว้
โอ้โหพี่บอลเดี๋ยวพี่เนี่ย
ใจเราทั้งหมดอยู่ใจเราศรัทธา
อาจารย์ คือสงสัยจังเลยฮะอาจารย์
อืม
คือสองปีได้แล้วฮะอาจารย์
อ่า
ไม่ได้มีอะไรกับเมียเลยฮะ
เพราะเหตุผลอะไรล่ะ
เรารู้เหมือนกันครับ
เรามีข้อผิดพลาดอะไรหรือเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่าหรืออะไรเองต้องสืบมาให้ดีก่อนนะ
คือผมเองก็จัดเต็มตลอดแต่ผมเองก็สงสัยว่าอย่างกับเวลาที่ผมเนี่ยจะไปจับเนื้อต้องตัวเมียอย่างเงี้ย
อ่า
เมียก็ไม่เคยจะมายอมผมเลยผมเองก็สงสัยมากๆเลยฮะอาจารย์
แล้วเขาให้เหตุผลเองว่าอะไรเองเคยถามไหมว่าเอ้ยทำไมถึงไม่ให้
ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์สองปีแล้ว
เราไม่อาบน้ำหรือเปล่า
อะไรฮะ
เราไม่ชอบอาบน้ำหรือเปล่าเขาว่าเราสกปรกหรือเปล่า
ผมเองก็อาบน้ำตลอดนะ
อาบหรือเปล่า
อาบฮะ
อาบหรือเปล่า
อาบน้ำฮะ
ไม่
แล้วเองเคยหาทางออกทางอื่นบ้างไหมที่แบบเอ้ยเมียไม่ต้องก็ได้เดี๋ยว
ทางออกทางอื่นใช่ผมเคยฮะ
เฮ้ย
ทางออกทางอื่นเป็นอะไรครับ
อยู่เฉยเฉย ไปโดนอะไรมาแน่เลย นี่ล่าสุดไปกาญจนบุรีมาหรือเปล่า
แม่นมากเลยอ่ะอาจารย์
โอ้ไปถามสสที่นู่นเลยเหรอว่ามีหรือเปล่า นี่ไม่ได้ไม่ได้นอนกับเมียหนักเลยเหรอถึงขนาดไปเพ่นผ้าอะไรแถวนั้นเลยอะ
เคยมาปรึกษาอาจารย์เรื่องนี้เหรอ
คือ เมื่อตอนเช้ามึงก็มาถามกู กูก็บอกบอกเสร็จมึงก็ เอามาอำในฉาก
ไม่ใช่ก็เหมือนแววตามันบอกก็เลยลองดู โอ้โหเองชะเง้ออย่างนี้เลยเหรอ ว่ามีตรงไหน
มึงนี่มันกระล่อนนะ
เดี๋ยว
ทำไงดีครับอาจารย์
ทำเสน่ห์ดีกว่า
ทำเสน่ห์ใช่ป่ะฮะ
เออโอเค โอเคนะหลับตานะ
อาจารย์เอาหมึกไว้ครับหมึก
อาจารย์ หมึกไม่ต้องเลยว่ะ
เอาไงจะออกใครดี เออ
ผมไปทำอาจารย์
ไอ้สัตว์กูก็ระแวงไปด้วยมึงเห็นมึงยืนกักๆอย่างเงี้ย
บ้าอาจารย์
เออ
ลองหลับตาเลย อาจารย์
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
อาจารย์จะบอกนะว่าอาจารย์จะสาดน้ำมันเทียนใส่หน้าผมอะ
ไม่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 อ่ะสปาลาสะปุสุสปะเส สุปะเสโสปะสะปุปะเสสะ
เฮ้ยเป็นเรื่องอุ้ย
สุปะสะปะสุสุปะปะสะปะสุสุปะสะสุสะสะปะสุสุปะสะสุสุปะปะสะสุสุปะเสสะปะสุสะปะสุปะสะปะสิปะสะสะเสปะสะสะ ปะเส สะเสสะปะสะสะปะสุสะปะสะสะปะสะสุปะสะโอสะปะสุเสสะปะโอสะสะโอสะสะโอเสสะโอปะปะสะสิโสปะ ปะสุปะสะสะสุสุสะปะสุสะสะปะสะสะ ปะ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 สะโมสะปะปะสะปะสะอสุอุปะสะปะสะปะจิตะปะสะสะ
มีทั้งเล่มเล็กเล่มใหญ่เลย
อาจารย์
ปะสะ
อาจารย์
สะปุสะปะสะปะ
อาจารย์ ผมสัญญาว่าถ้าเกิดผมมีปัญหาผมจะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ผมจะไม่กลับมาแล้วอาจารย์
อยาก
แต่ว่า
อยากจะนอนกับเมีย
ใช่ครับอาจารย์
ถืออย่างนี้ไว้ ถืออย่างนี้ไว้รักใคร่รักใคร่รักใคร่แค่นั้นพอใช่
ท่องแบบนี้เหรอ รักใคร่รักใคร่รักใคร่
อาจารย์สงสัยคาถาไม่ถึง
พอแล้วอาจารย์
อ่าคนต่อไปเชิญครับ
เฮ้ยมึงไปคานมานั่งนี่
ค่ะ
มานั่งนี่
อุ้ยได้เหรอคะเห็นเมื่อกี้ว่าไม่ได้หนูจะโดนตบหัวไหมคะเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนตำหนักอาจารย์ได้
ถ้าอันนี้อาจารย์แบบกรณีพิเศษครับ
อ๋อค่ะอาจารย์
นั่งขัดสมาธิไว้ลูก เออมีอะไรล่ะ
พอดีว่าปีนี้เป็นปีชงนะคะอาจารย์มีคนทักมาใช่ค่ะ
ยังไง ปีชงเหรอ อ๋อปีนี้หนูปีชงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ถ้าปีชงอ่ะไปลินใส่น้ำแข็งให้อาจารย์แก้วไป
ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะอาจารย์ อาจารย์
คนละอย่างอาจารย์ไม่ชงอย่างนั้น
เออไม่ได้ชงเหล้า
อ๋อ
เออไม่ใช่เด็กเอ็น
กำลังจะถามว่าผสมอะไรดีคะ
โอ้ไม่ใช่ลูกเออแล้วยังไงต่อพี่โช
ค่ะก็ ก็อยากจะมาสะเดาะเคราะห์
เดี๋ยวอาจารย์อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์หน่อยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้เรามีแฟนหรือยังเนี่ย
ค่ะครับมีมีค่ะ
แป๊บนึง
เป็นไงอาจารย์
ภาพขึ้นมาในหัวเลย
เป็นภาพอะไรอาจารย์เป็นภาพที่ใส่ช่วย
หนูไม่ชอบจริงแล้วหนูไม่ชอบผู้ชายใช่ไหมลูก
ค่ะใช่ค่ะหนูหนูไม่ไม่ไม่ชอบผู้ชายค่ะอาจารย์
อ๋อ
จิตสัมผัสเหรอครับ
แล้วอยากลองชอบผู้ชายดูบ้างไหม
เคยเคยมีแฟนเป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะอาจารย์
แล้วแล้วมันยังไงลูกมันไม่ไม่ work เหรอ
ยังไม่เจอผู้ชายดีๆค่ะอาจารย์
อ๋อแป๊บนะ อิจฉาไอ้สัตว์อิจฉา กูมองแววตามงออกนะ โอเคลูกแต่อย่างนี้นะก็อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์หน่อยละกันศีลศีลเอา
อ๋อ
ครับ
ให้เขาเปลี่ยน
เดี๋ยวชุดชุดอันนี้
อ๋อ
น้องน้องน้องมามาลงมา
สวยหน้าตาน่ารักไม่น่าผิดหวังเรื่องความรักอะไรนะ
อ๋อคุณคุณพี่เปลี่ยนให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องอาจารย์
อืมเอาไป ไปเข้าตำหนักเลย
เอาแล้วอาจารย์อ่ะ
เนี่ยอาจารย์เปลี่ยนให้
อาจารย์เดี๋ยวให้น้องก็เปลี่ยนเอง
ให้น้องเปลี่ยนเลยที่อาจารย์
อ่ะเปลี่ยนเสร็จมาหาอาจารย์แล้วลูก
ได้เลยค่ะแค่นี้เหรอคะ
อ่าโอเคลูกอ่าโอเคนั่งนั่งนี่ลูกอ่ะท่องไว้ลูกนะ
นั่งไหนดีคะ ค่ะ
สุปะธรรมสัพพะสุโปปะสะปะ
อ๋อ
โปปะสะปะโปปะสะปะ ปะสุปะปะสุปะปะสิสะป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 ะมาสมาสิปะปะละมาสมาปะลาไปสมาพาลาปะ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 พาลา ปะปะลาปะปะ
อาจารย์ยังไม่ทั้งขาเลยค่ะ
ปะปะ อ่าแป๊บนึง สัพพะสัพพะ ปะปะสัพพะปะปะปะสัพพะปะปะปะสัพพะปะสัพพะปะปะสัพพะปะสัพพะ สัพพะละปะละปะสัพพะปะสิสุปปะละสุปปะละสา สัพพะโพละปะ
สัพพะสัพพะสัพพะ สัพพะปาสัพพะปะโถ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ